รอบนี้เราจะเอาเข้าหกตัวนะ
ใช่ครับตอนนี้มีนกเข้ารอบในรอบนี้สิบสองตัวนะ
งานแข่งนกนะทุกคน
ครับ
เราจะมาทำการ battle กันเลยนะครับนกใครถึงก่อนเข้ารอบไปครับ
ไปดูแข่งนกกัน
ขออย่าเห่อนะ
ใช่ครับผม
อย่าฟาวอย่าเถิน
อย่าฟาวอย่าเหินเอาล่ะ
เกา
อ้าว
เกาหัวให้กันนะคะ
คู่แรกครับคู่แรก
น่ารักจังเลย โอ้ ดูแล้วสดชื่นนะคะทุกคน
เอาละครับเรามาดูคู่แรกครับผม
กำลังแข่งนะคะทุกคน
พร้อมแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดู
หนึ่งสองเปิดมาครับ
ดูดูตัวไหน
ใครจะไปในรอบหกตัว
ตัวไหนจะวิน
เฮ้ยโอ้โห
อาหารกระเด็นใส่หน้าเลย
ไม่รู้นะครับเพื่อนผมเอาเสื้อผ้าผมไปซักด้วยครับ
อาหารกระเด็นใส่หน้าเลยอ้าวหมายเลขสองครับหมายเลขสอง
โอ้โหเอาละว่า
หมายเลขสอง
ไปต่อในรอบหกตัวสุดท้ายครับ
หกตัวสุดท้ายนะ
ใครจะ ไปต่อนะครับนี่ครับอเมซอนมาแล้วครับเจอกับ
หมายเลขสองครับหมายเลขสอง
แข่งนกนะคะงานแข่งนก
เจอกับแอฟริกันเกย์ครับผมมา
งานใหญ่งานใหญ่งานแข่งนก นี่ก็ลังนกกำลังจะปล่อยแข่งนะคะทุกคน ตัวไหนจะชนะนะ ปานแข่งฟอพัดเนาะมาไม่ทันนะ
อ้าวพร้อมแล้วครับผม หนึ่ง สอง
ดูดูนกจะบินมา
เปิดบล็อกครับ
เอ้า
เวลานะ
โอ้
โอ้โห
นี่ครับร้อยครับผมสมุทรสาครครับผม
ชนะแล้วหนึ่ง สมุทรสาคร
เข้าไปในรอบหกตัวสุดท้ายครับ
สมุทรสาครชนะ
นี่นะ
นกเยอะ แล้วก็ไม่ออกไม่ออกจากกล่องมานะคะบางตัว
เลขสาม หมายเลขสาม
นี่ครับ
งานแข่งนกนะคะงานแข่งนกพระรามสองชั้นสี่
เหลือแค่หกคู่เท่านั้นนะครับในรอบนี้ อเมซอนครับ เมื่อพร้อมแล้วประจำจุดได้เลยครับผม หนึ่ง สองเปิดบล็อกครับ มาแล้วจานิสอเมซอนจานิส
มาแล้วมาแล้วใครชนะใครชนะนี
โอ้โ
โอ้โห
่
หนี่มันเฉือนเฉือนกันจริงๆ
อะไรเนี่ยสามจุดเจ็ดแปดกับสามจุดห้าหก
เรียบร้อยครับ ห้าหกก็เข้ารอบไปสิครับ
หมายเลขสี่ครับหมายเลขสี่ หมายเลขสี่ครับ
งานแข่งนกนะคะที่พระรามสองนะ
หมายเลขสี่หมายเลขสี่
ใครอยู่แถวนี้บ้างเจอกันเด้อ
มีไหมเอ่ยอ่ะมาแล้วหมายเลขสี่
อ่าน้องไม่ได้
สูสีสูสีคู่นี้
แม่แม่ไหวไหม
สูสี
นกสวยงามมากสวยมากนะคะ
สามบอกเลยไม่ได้
นี่นกใหญ่เนาะ นกใหญ่นะนกเล็กแข่งไปเมื่อวานพอพัดแข่งไปเมื่อ
อ้าวมาพร้อมแล้วพร้อมแล้วหนึ่งสองเปิดมาครับ เฮ้ย
เฮ้ยโอ้ยโอ้ย
เป็นไงล่ะ สูสีจริงผมบอก
ห้อยห้อยโหน
เอาแล้วครับ
มวยถูกคู่ครับ
ยังมีเวลาอยู่ตอนนี้
เขาเรียกว่ามวยถูกคู่ครับ นี่ครับอีกฝ่ายหนึ่งก็เรียกอีกฝ่ายหนึ่งก็ยืนเฉยๆไม่ต้องเรียกเดี๋ยวมาเอง
สี่สิบห้าวินะครับสี่สิบห้าวิ
สวัสดีค่ะคุณชดาสาสวัสดีนะคะ เรามาดูนกกันนะคะ
อันนี้คือใครมาถึงก่อนเข้ารอบนะ
นี่นี่ดูตัวนี้
เรามีเวลาถึงสองทุ่มนะสองทุ่ม
ห้อยโหนนะคะห้อยโหน
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
นะโอ๊ย ใครจะอยู่ก็อยู่ไม่อยู่นะ
ว้าว
อ่ะ
ผ่านไปสามสิบสามวินาที
สวัสดีพี่ชดาสวัสดีค่ะ เสียงดังไปไหมเนาะเดี๋ยวลดเสียงลงนะคะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เร็วเฮ้ยจะออกแล้วจะออกแล้วจะออกแล้ว
เขาแข่งนกกันนะคะ วันนี้เขาแข่งนกเนาะแข่งนกใหญ่เนาะเมื่อวานนี้พอพัด พอพัดไปแล้วนะคะ
ผ่านไป หมดเวลาแล้ว
ถ้าหมดเวลานี่เราจะต้องให้แข่ง
บางตัวก็บินขึ้นข้างบนเลยนะคะ
แข่งใหม่ไหม
บางตัว
โอ้โห
ขอบคุณทุกไลค์ทุก love นะ
ในรอบนี้ยัง
มีหกตัวไง
คะ
อ๋อ
ลีลาแต่ละตัวนะคะ
สี่ตัวไงพอดีเลย
เยอะนะคะนกน่ารักก็มีเนาะ
ก็จะเหลือนกเข้ารอบ ไม่ได้มันจะเหลือห้า